ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้มาพบพ้อกับยายสิทธิ์แปดหลอดนะคะ ค่ะเป็นจังไดแน่ค่ะพี่น้องสมการรอคอยบ่ค่ะพี่น้องสำหรับเพลงใหม่น้องยูกิไหทองคำร้องคู่กับพี่ลำไยไหทองคำค่ะพี่น้อง ในเพลงย่าตัวเถาะ ค่ะ เป็นจังไดแน่ค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดชื่นชอบหรือว่ามีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์มาบอกยายสิทธิ์ได้เด้อค่ะ แต่สำหรับยายสิทธิ์แล้ว ยายสิทธิ์ว่าเพลงนี้นะคะ สุดจัดอีหลีค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นการเต้น การแต่งตัวทุกสิ่งอย่างค่ะ เพลงนี้นะคะ ถือว่าสุดยอดอีหลีค่ะพี่น้อง ค่ะ สมกับอาจารย์อ่า ประจักษ์ชัยไหทองคำเพิ่นได้เว้าไว้บ่ค่ะพี่น้อง อ่า ทุ่มงบสร้าง เอ็ม วี นี่เป็นล้านค่ะพี่น้อง ค่ะ แต่ว่ายายสิทธิ์ก็เห็นพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนค่ะ ออกมาให้ความคิดเห็นว่าสำหรับน้องยูกินี่บ่ว่าสิ เพลงใดหรือว่าสแตสไตล์ใดแต่งตัวออกมาในลุคใดแบบใด สวยงามทุกแบบ ก็เป็นตามนั้นเลยค่ะ สวยอีหลีค่ะพี่น้องสำหรับ เพลงนี้นะคะ แห่งงามค่ะพี่น้องน้องได้แต่งตัวออกสไตล์ ยายสิอยากเว้าย้อนไปฮอดเพลงอ่ะที่ ก่อนหน้านี้มื้อหนึ่งที่น้องไปแสดงอยู่อ่ะร้านร้านหนึ่งนะคะพี่น้องที่น้องร้องเพลงอ่าบุญบั้งไฟเดือนหกพี่น้องเห็นบ่แต่งเสื้อดำกระโปรงเป็นจีบเป็นจีบโอ้ย หลายๆคนเห็นแล้วก็ใจละลายพี่น้อง สวยจัดแล้วก็จัดเต็มอีหลีค่ะพี่น้องแล้วก็ น้องกล้าแสดงออกหลายขึ้น ค่ะแต่ว่าก็บ่แม่นว่าน้องสิเฮ็ดออกมาเกินโตหรืออ่าออกมาในรูปแบบที่บอกว่า บ่ดีเด้ค่ะพี่น้อง น้องเฮ็ดออกมาในพอดีงามพอดีโตอีหลีค่ะพี่น้องค่ะสำหรับเพลง อ่าเพราะว่าอย่างน้อยค่ะเพิ่นก็ต้องอ่ามีคนดูแลเนาะค่ะจังอาจารย์ประจักษ์ชัยจังซี่เพิ่นก็ต้องเบิ่งล่ะค่ะว่าอ่าเฮ็ดออกมาส่ำใดการแสดงส่ำใดค่ะสำหรับเบอร์หนึ่งคือพี่ลำไยก็ บ่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเพิ่น สุดยอดอีหลีค่ะเบอร์สองเฮารองลงมากก็บ่ได้น้อยหน้าค่ะพี่น้องตามตามพีไปเลยค่ะพี่น้องค่ะถือได้ว่าน้องยูกิของเฮาอ่าพัฒนาการ การแสดงของน้อง เพิ่มพูนมากมายเลยค่ะพี่น้องสำหรับยายสิทธิ์ว่านะคะออกมาได้ดีเยี่ยมแล้วก็สมกับการน้องอ่าสมกับเป็นสิ่งที่น้องฮักไหมคะพี่น้อง น้องเฮ็ดด้วยใจรักค่ะพี่น้องแล้วงานทุกอย่างทุก ชิ้นที่น้องแสดงพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง น้องยูกิไหทองคำ บ่ว่าสิแสดงบทใด ตั้งแต่เป็นหมอลำมาเลยค่ะพี่น้อง แต่เป็นหมอลำน้องก็ได้เทิงลำเรื่องต่อกลอนลำกลอนลำลองลำยาวน้องก็เฮ็ดได้เบิด แล้วก็มาเป็นอ่าเพลงบ่ว่าสิเพลงร็อก เพลงอินดี้เพลง อีหยังก็สร้างคือน้องเอาอยู่ ทุกเพลงค่ะเพราะหยังค่ะพี่น้องเพราะใจรักพี่น้อง น้องสิฝึกเต้น ฝึกร้อง ทุกสิ่งอย่างน้องเอาใจใส่กับงานค่ะพี่น้อง ค่ะแล้วพี่น้องคะ สิ่งที่ เฮาคนที่ฮักแพงน้องยูกิไหทองคำนะคะได้เห็นแล้วได้เห็นได้ชมการแสดงของน้องแล้วเฮาก็มีความรู้สึกว่าอิ่มเอิบในหัวใจเนาะค่ะพี่น้องเห็นน้องแสดงออกมาแล้วรู้สึกว่าโอ้ย มันมีความสุขค่ะพี่น้องแค่เห็นแม่อุ้ม ยื้อเอ่อย่างจูงมือลูกสาวไปขึ้นรถไฟซื่อๆกะ สุดสุดอีหลีค่ะพี่น้อง บอกได้คำเดียวเลยว่างานนี้นี่อย่าตั๋วเถาะนี่บ่ได้ตั๋วค่ะพี่น้องเข้าไปเบิ่งเลย อ่าเดซิบ่ได้ตั๋วอีหลีบัดนี้ ค่ะอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนค่ะพี่น้องเข้าไป เบิ่ง เอ็ม วี น้องไปสนับสนุนไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดต่างๆให้น้องหลายๆค่ะพี่น้องไปเป็นกำลังใจให้น้องหลายๆเพราะว่าเพลงนี้นะคะน้องยูกิน้องลำไยทั้งสองคนค่ะพี่น้อง อ่าเต็มที่ เต็มที่มาตั้งแต่อาจารย์ประจักษ์ชัยพุ่นล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นเต็มที่กับเพลงนี้กับงานนี้มาก แต่ว่าอย่าลืมนะค่ะอาจารย์ประจักษ์ชัยบอกว่าถ้าเพลงนี้บ่ดังผมสิหนีไปบวชซะดอกแล้วว่ะ ค่ะเล่าการันตีปานนั้นค่ะพี่น้องแต่ว่าคงบ่ได้บวชดอกค่ะอาจารย์บ่ได้บวชดอกค่ะตั้งแต่เริ่มถ่าย เอ็ม วี ซ้ำนี้ก็ หลายคนค่ะพี่น้อง เขาไปเบิ่งกันเพียบเลยค่ะพี่น้องติดตามการถ่าย เอ็ม วี ในครั้งนี้ค่ะพี่น้อง ค่ะ ฉะนั้นนะคะพี่น้องค่ะอ่า เอฟ ซี คนที่ฮักแพงน้องยูกิหลายอยู่แล้วนะคะพี่น้องเข้าไปให้กำลังใจน้องหลายๆค่ะพี่น้องค่ะเข้าไปสนับสนุนน้องเข้าไปสนับสนุนการทำงานเข้าไปคอมเมนต์ใต้คอมนี่ได้ค่ะว่าเป็นจังใดแน่สำหรับการแสดงในครั้งนี้ อ่าน้องก็ยอมรับฟังความคิดเห็นของเฮาเด้ค่ะอันใดที่มันบ่ดีน้องก็ปรับปรุงได้เพราะว่าการพัฒนาการของน้องรู้สึกว่าน้องพัฒนาขึ้นนำเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งได้เลย ค่ะจากมื้อนั้นถึงมื้อนี้นี่พัฒนาการของน้องไปไกลมาก ค่ะแล้วยายสิทธิ์ก็อยากให้พี่น้อง คนที่ อ่าอยากให้น้องแก้ไขปรับปรุงตรงใดคอมเมนต์ได้ค่ะพี่น้องน้องบ่ได้ว่าเลยค่ะถ้าคอมเมนต์ในสิ่งที่ดีแล้วก็ให้กำลังใจสนับสนุนอันใด ควรบ่ควร อันใดมักบ่มักพอดีบ่จังซี้เราสามารถบอกได้ค่ะพี่น้อง ค่ะนะคะแล้วยายสิทธิ์ว่า มันบ่มีหม้องติแล้วล่ะ อ่าบ่ว่าสิเป็นอันใดก็ อ่ะตั้งแต่แต่งหน้ามาเลยพี่น้องทำผมแต่งหน้ามันเข้ามันมันเข้าคอนเซปต์เดียวกันหมดเลยงามแฮงค่ะพี่น้องบ่มีหม้องเว้าเลย ค่ะแล้วคนอื่นสิคิดว่าจั่งใดสำหรับยายสิทธิ์แล้วยายสิทธิ์ว่า อ่าพอดีงามสมวัย สมพอดี อ่าแล้วก็เต็มที่กับงานนี้มากๆสำหรับน้องยูกิน้องอ่าลำไยในเพลงนี้นะคะพี่น้องคะรับรองว่างานนี้น่ะมีลุ้นล้านแตก ค่ะ รับรองได้เลยค่ะพี่น้องคะไปเบิ่งได้เลยค่ะพี่น้องนะคะสำหรับยายสิทธิ์ ขอฝาก ให้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะบอกคนที่อ่าฮักแพงคนที่ชื่นชอบอ่าพี่ลำไยไหทองคำอ่าน้องยูกิไหทองคำค่ะกะซอยกันลุ้นซอยกันเชียร์ซอยกันดันซอยกันสนับสนุนค่ะแล้วก็สุดท้ายก็ ขอบคุณไปยังอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำค่ะที่ ผลิต ศิลปินระดับต้นๆของเมืองไทยมาให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่าชื่นชมในความสามารถ ค่ะเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำค่ะสำหรับอาจารย์ประจักษ์ชัยค่ะพี่น้องก็ขอให้อาจารย์อ่า คล้องความเป็นหนึ่งอยู่จังสี่ตลอดละกะให้อาจารย์ผลิตผลงานออกมาสู่สายหูสายตาให้พี่น้องได้ชื่นชมศิลปินที่เพิ่นฮักที่เพิ่นสนับสนุนไปจังสี่ตลอดไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะยายสิทธิ์กะ ขอ ให้น้อง อ่าลำไยไหทองคำน้องยูกิไหทองคำจงเฮงเฮงปังปัง สุดยอดไปเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์กะฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ